นะครับ มากันต่อครับ อยู่งานฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาวปากช่องครับ อ่า นะครับ ฤดูหนาวปากช่องวันนี้อยู่หน้าร้าน ตีลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ นี่นี่นี่ นะ คือใครจะเลือกแบบไหนก็เอาไปเข้านี่แกก็จะลวกให้นะฮะ พร้อมน้ำจิ้ม นะ ชื่อร้านลูกชิ้นปลาเยาวราชนะครับ โอ้น่ากินทีเดียวเชียว เนี่ย ก็เลือกเลย แล้วก็ จะใส่ โอ้สะอาดนะดูสะอาดมากเลย นั้นแล้วก็มีลูกชาเอ้ยลูกชิ้นปลามีหลากหลายเลยนะครับ เออมีหลากหลายนะครับ อยู่ที่งานฤดูหนาวครับ อ่ะครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปชมครับ ต่อครับต่อ โอ้โหร้านนี้น่ากิน โอ้โห น่ากินมาก ชื่อร้าน มะ
มะลีข้าวหมกไก่จ้า
มะดีมะดีโอ้ย โอ้โห ตื่นตาตื่นใจมาก โอ้โห นี่อะไรมามะมะ ข้าวหมกไก่ ใช่ไหม
หมกไก่หมกเนื้อไหมคะดูก่อนได้จ้า
นี่ข้าวหมกไก่ อันนี้ นี่ข้าวหมกเนื้อ ใช่ไหม นี่ข้าวหมกเนื้อ อ่า
มัสมั่นไก่มัสมั่นเนื้อก็มีนะคะ
มัสมั่นไก่
จ้าดูก่อนได้นะจ้า
โอ้โห แล้วนี่อะไร ซุปเนื้อ โอ้โห น่ากินมากครับ น่ากินมากเลย อยู่ที่งานอะไรนะ ฤดูหนาวปากช่องนะครับ วันนี้พามาชม นะ ร้านค้าในงานฤดูหนาวปากช่องนะครับ โอ้ น่ากินมากร้านนี้บอกเลย โอ้ เห็นแล้วแบบแวบเข้ามาเลย นะครับ ใครอยากมาลองลิ้มชิมรสนะฮะ มาได้เลยครับ ร้านนี้นะครับ มะ ดี มะดีข้าวหมกไก่อบโอ่ง โอ้ มีอบโอ่งด้วย อ๋อ โอ่งก็อยู่ข้างล่าง โอ่งก็อยู่ข้างล่างวันนี้ นี่นี่นี่ นี่โอ่งก็อยู่อย่างนี้ โอ้โห เห็นแล้วแบบนั่นเลย ขออนุญาตนะครับ
เอกลักษณ์สัญลักษณ์
อุ้ยชอบ สวยงามจริงมะ ไปครับไปครับพาไปชมกันต่อเฮงๆรวยๆนะครับ แล้วเรามีงานมาถึงวันที่ยี่สิบสี่นะฮะแวะมาชมโอ้ยแบบชอบอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักทีดิ ขอถ่ายรูปเลยนะ มันสวยอ่ะถ่ายไงก็สวย มันโดนกล้องนะตัดแสงดีมาก โทษนะครับ เนี่ย โดยเฉพาะมัสมั่นนะ ทำได้น่ากินมากสีสันบอกเลยฮะ ไปครับไปชมกันต่อครับ โอ้นี่ร้านขายป๊อปคอร์น นะฮะป๊อปคอร์นมีหลากรสนะ อ๋อมีพริกเค็มมีบาร์บีคิวมีรสเนยนมโอ้เยอะนะครับมีคาราโมคาราเมลนะครับ แวะมาชิมกัน อันนี้อะไรเอ่ยหมึกสายหมึกสาย King Octopus อันนี้ King Octopus อ่ะไปดู มีอะไรชมอีกมีอะไรชมอีก อันนี้น่ากินนะเนี่ย ที่ขายอะไรขายอะไรขายอะไร คนเยอะอย่างเงี้ยอันนี้หมูกระทะหมูกระทะ มะม่วงน้ำปลากะปิหวาน ของกินเยอะนะครับเนี่ยนี่อะไรนี่อะไรนี่น่ากินนะ หมูทอดไชโยโอ้โห น่ากินมากครับเนี่ย โอ้โหมีแต่ร้านน่ากินอย่างนั้นเลยฮะ นี่ร้านน่ากินอย่างนั้นเลย คนกินนี่เยอะนะ เตี๋ยวเรือ หมดหรือยังไม่รู้เนี่ย อันนี้โอ้โหนี่ขายอะไร ขนมจีนตอกไข่คืออะไรขนมจีนตอกไข่ อ๋อเดี๋ยวเขาจะเตรียมเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเขาจะเตรียมเสิร์ฟแล้ว นี่เขาจะใส่ไข่อย่างนี้นะฮะแล้วก็จะราดน้ำไปเลยใช่ไหม อ่าชื่อร้านขนมจีนดูไข่นี่เตรียมการไว้เรียบร้อยนี่ อันนี้กำลังจะราดใช่ไหมอ่าดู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  อ๋อเขาเตรียมไว้ก่อน พอมีลูกค้าสั่ง พอมีลูกค้าสั่งแกก็จะราดไปเลยนะดูโว้ละราด หอมมาก ร้านนี้หอมมาก นะฮะอันนี้ชื่อร้านอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูนะ ขนมจีนตอกไข่ ตอกไข่คือเอาไข่มาตอกใส่อย่างนี้นะดูอ่ะ น่ากินมากนะครับอยู่ที่งานอะไรนะ ฤดูหนาวปากช่องนะครับ เดี๋ยวแกแกเตรียมพร้อมเนี่ยเดี๋ยวพอมีลูกค้ามาก็ตักใส่เลยใช่ไหมฮะ เออเอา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  โอ้โห เสียงแบบ
รางวัลมีทุกดอกพี่ปลาแตกกี่ดอกก็ได้ครับแตกหนึ่งแตกสองได้หมด เราไม่จำเป็นต้องปลาแตกทุกดอกก็ได้ตอนนี้หนึ่งนะครับพี่ถ้าไม่ได้กรอบได้ตัวเล็ก แต่ถ้าได้กรอบพี่ปลาแตกสองที่ได้สาม
โอ้บันเทิง หมดแล้วมั้งเนี่ยของกินเนี่ยข้างหน้ามีอะไรอีก อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อ